ถืกหยังแหน่ว่ามาฟังกัน
บน ถูกบน
ถืกบน
100
บนก็ถืก
ล่าง 100 สามตัวท้ายอีกสองใบ
อืม อืม
ลอตเตอรี่ก็ถืก
ลอตเตอรี่ถูก
ถืกสามตัวหรือสองตัว
ใต้ลุ่มก็ถืก
ถูกสองตัว สามตัวบ่เข้าดอก
รัฐบาลก็ถืก ใต้ลุ่มก็ถืกเนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ทิครับ
ครับผม
มาตามแนวทางเหมือนเดิม
ย่างเข้ามาก็เห็นเหรอ หัวเราะเต็มปากเต็มคำเลยตลอด
พอแต่เห็นเฮาเราก็หัวเราะโลดแล้ว เรา
เออย่างเข้ามาก็หัวเราะเต็มปากเต็มคำ
ถืกหลายเนาะงวดว่าหั่น
ฮะ
มีคนคอมเมนต์ดีอยู่เด้งวดว่าหั่น สิตามอีกเด้อแม่ พะนะว่า
คันเลขถืกเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ คันเลขบ่ถืกเพิ่นก็สิด่าเฮา
เลขบ่ถืกว่าอีกต่างหาก
ถืก ถืกหลายปานใด ถืกหยังแน่ว่ามาฟังกัน
บน ถืกบน
ถืกบน
100
บนก็ถืก
ล่าง 100 สามตัวท้ายอีกสองใบ
อืม
ลอตเตอรี่ก็ถืก
ลอตเตอรี่ถูก
ถืกสามตัวหรือสองตัว
ใต้ลุ่มก็ถืก
ถูกสองตัว สามตัวบ่เข้าดอก
รัฐบาลก็ถืก ใต้ลุ่มก็ถืกเนาะ
ถูกทั้งบนทั้งล่าง
มีแมวหน่อย
<laughs> แมวหน่อย หลานหน่อยเด้อพี่น้อง
หลานหน่อย
งวดนี้ว่าสิ งวดนี้ฝันเด้
ฝันจังได๋ครับ
ฝันว่าแม่มาบอก
อืม
ทั้งแม่ทั้งปู่นี่ล่ะ
เด้อ
เพราะว่าเพิ่นดีใจว่าม้างเฮ็ดห้องน้ำนะ
เฮ็ด
ห้องน้ำนี่ย้ายไปอยู่พุ้นแล้ว
ต่อเติมใหม่
ต่อเติม
เฮ็ดห้องน้ำห้องครัวใหม่
จ้ะ เฮ็ดแล้ว เพิ่นเลยว่า แต่ว่าแม่นี่ เขียนให้แม่นอีหลีเด้
เพิ่นมาเขียนให้เป็นตัวแล้วติ บ่ได้มาบอกติ
บ่บอก งวดนี้เขียนใส่ลูก เขียนใส่ฝาตีนตาทันว่า ว่าอั่น ในความฝันว่าอั่น ไปปลุกเอาผัวมึงแม่พะนะ พอแต่ไปอั่น เห็นตาทันฝ่าตีนแดงจึ้งครึ่ง
เพิ่นเขียนเลขไว้ให้
เขียนเลขไว้ให้
ตัวแดงจึ่งขึ่งเลย
ตัวแดงเลย กูอยากฆ่า
สิร้องเพลงเด้อ บอกเลขวะ
เพิ่นอยากเข้ากล้องนำซื่อดอก ให้เพิ่นเข้ากล้อง
ฝันนั่นต่องวดล่ะ เลขออกปุ๊บฝันเลย ปู่นั่นว่าดีใจว่าลูกชายเอาห้องน้ำออก
ครับ
แล้วก็ว่านั่นล่ะ เขียนนำกันนั่นล่ะกับแม่พะนะ ว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้
เดี๋ยวสิให้เขียนเลขให้อย่าเฝ้า
อืม <coughs> เพิ่นอยากเขียนเลขให้แล้วว่างามน้ำอยู่เนี่ย
เพิ่นอยากเขียนเลขให้เพิ่นย่างวนอยู่นี่เดี๋ยวให้
<coughs>
ทายเลข
อืม
แม่ทิก่อน
อืม
เดี๋ยวสิให้น้องสปินเขียนเลขให้
ครับ ครับ
เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นเห็นสีนี่กำลังสิเขียนนี่เพิ่นอยากเขียน
อืมเพิ่นอยากเขียนเลขให้เลย
กำลังสิหัดเขียนเนาะ
เออเดี๋ยวให้เขียนแทนแล้วเนาะ
นี่เลขอะไรอยู่เสื้อยาย
ยิ้ม หล่อตัวนี้
เลขอะไร เลขอะไร
เลขอะไร อยู่ข้างหลัง
แต่ก็บ่ได้บอกไผเด้ว่าทันได้เว้าให้ผู้ใดฟังเลยแต่ยายเขียน
ความฝันน่ะ
บ่ทันเว้าให้ไผฟัง
ก็บอกออกอากาศทีเดียวเลย
<laughs> บอกนี่เทื่อเดียวเด้
เออบอกนี่ทีเดียวเลย
บอกหม้องนี้เทื่อเดียวฮู้ทั่วโลก
บอกหม้องนี้เทื่อเดียวเด้
เออหัวทั่วโลกเลย
โอ๊ย
เนาะน้องปีเตอร์
บ่าในพระเอกมาเต็มจอเลย
บ่ทันได้เว้าเด้ขนาดแต่กับแฟนยังบ่เว้าให้ฟังเด้
โอ้ครับ ฝันส่ำนั้นบ่ครับ
ฝันแค่นั้นล่ะ
ฝันแค่นั้นแบบเพิ่นมาเขียนใส่อั่น
ฝันคือจั่งอั่น ฝันที่ว่าตอนนั้นที่มันออก779น่ะก็ฝันว่าเลาเขียนใส่ตีนให้คือกัน
เขียนใส่ฝ่าตีน
เอออันนี้อันงวดนี้มาฝันเขียนใส่ตีนให้ตาทัน
ฝ่าเท้านี่เนาะ
อืม
บ่ได้ทันได้แก้ความฝันให้ฟังไผฟังเด้
อืม แล้วท่านแกความฝันให้ฟังกันบ่
บ่
เอา
บ่ได้แก้แล้วว่านี่ว่าสิพันสิซื้อแต่ว่าซื้อไว้แล้วเด้เลขอะ
ปิ้น ปิ้นใครอ่ะปิ้น ฮะ
ซื้อไว้แล้ว
แล้ว ซื้อไว้แล้วแต่บ่ทันได้บอกผู้ใด
ปิ้น
บ่
ใครใครพี่ปิ้นให้ยายถ่ายหน่อยได้
อืม
แต่สิมีบอกเลขอัน
ไหม ฮะ
เพิ่นไปตักบาตร
พี่ปิ้นอยู่กับ
ครับ
น้ำบาดาลพร้อมงวดนี้
ใคร
นะอยู่กับใคร
ได้มาแล้ว
อยู่กับใคร
เลขอิหยังก่อครับ
ไม่กลัวเหรอ
เลขเพิ่นนั่นไปขุดน้ำบาดาลอยู่โคกใหญ่
ไม่กลัวตาเหรอ
อืม
เพิ่นตักบาตรเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี้
ไปอ่ะหาเจดอกไม้ไป
เพิ่นได้มาแบบใดครับ
ได้อยู่ขันน้ำมนต์
โอ้เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นตักบาตร
งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้
มันอยากเข้ากล้อง
ตรงเลย 63
มันอยากเข้ากล้อง
อืม
งวดนี้เพิ่นได้มาเพิ่นให้มาสามตัว
ไปแต่งตัวลอยๆพาไปเล่นเด้งหนิงไปลงไปช่วยยิงไป
ขนาดแฟนถามเพิ่นยังบ่บอกเลยพวกนี้
อืม
แต่ว่างวดนี้ไปซื้อของร้านค้าอยู่บ่อยู่เพิ่นเอาให้เบิ่งเอาเพิ่นแง้มให้เบิ่งซี้ล่ะ
ครับ
คนที่เอาให้เบิ่งน่ะเป็นคนไปตักบาตรคือกัน
ขยันเนาะพวกเจ้าแม่เห็นได้ลงบางทางนี่
เอา
<laughs> นั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวอันฝันว่าเขียนอยู่ในอันฝ่าเท้านะครับฝ่าตีนนี่ล่ะเอา
แม่น
อันเห็นตัวใดครับผมสิได้เขียน
289
เห็น289
จ้ะ
บาดนี่เดี๋ยวอันนี้ความฝันเนาะ
ความฝันนะนี่
289เอาเขียนเลยล่ะ
289 289แต่ว่าบ่พลาดเด้อแม่งวดนี้
ตัวใหญ่ๆ 2
เออโอเค
8
หันมาเบิ่งมาสิเนี่ยทรงผมหล่อแล้ว
9ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียวนี่
เห็นตัวเดียวโคโลเลย
ได้ตัวเดียวโคโลเลย
สีแดงบ่ครับในอัน
289 ตัวแดง
89 นี่89บ่เคยทิ้งเที่ยเนาะ
กล้อง
<laughs> อยู่ฟ้าตีนตะทันเลย
อืม
ที่ไปปลุกแล้วล่ะ อันผู้แม่ว่าไปกราบตีนผัวมึงแม่พะนะ
ในความฝันนั่น
ในความฝันไปเห็นป๊าดเลขหยังมางามแท้เลยว่าจั่งซี้เว้าอยู่คนเดียว
289
จ้ะ
อ่ะตัวเดียว
มีตัวใดอีกบ่มีตัวอื่นอีกบ่มีตัวมักตัวชอบบ่
ตัวเดียว ที่ว่าขันน้ำมนต์เพิ่นไปตักบาตร
อืมกัน
ตักบาตรน้ำบาดาล
อืม
อยู่โคกใหญ่
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เพิ่นให้มาเพิ่นได้มาแล้วหั้นน่ะเพิ่นออกแล้วเพิ่นค่อยบอกแหมแต่ว่างวดนี้บ่ได้ถามเพิ่นเลย
อืม เพิ่นให้แล้วเตี๋ยมันบอกแล้วเตี๋ย
เพิ่นให้เลย เพิ่นให้เลย
เพิ่นให้เลยงวดนี้บ่ได้
บ
ถามยาก
่ได้ถามยากเนาะขนาดแฟนถาม เพิ่นยังบ่บอกเลยบัดนี้ อันนี้ไปร้านค้าเพิ่นว่าทิมึงสิเบิ่งอันนี้บ่พะนะเบิ่งเลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยเอากระดาษให้เบิ่ง
อ๋อ ตัวไหนครับ
439บ้านนี้เพิ่นบ่บอกนี่บ้านเพิ่น
อยู่ใกล้ๆกันเด้อบ่า439
อืม
นี่ล่ะขันน้ำมนต์อันนี้ขันน้ำมนต์
อันนี้ขันน้ำมนต์เนาะความฝันนี่ 289เดี๋ยวเขียนไว้ตรงหน้าก่อนจักหน่อย
จ้ะ จ้ะ
ขันน้ำมนต์ต่างหาก
ขันน้ำมนต์เพิ่นไปขอ
อันนี้ฝัน
อันนี้เพิ่นได้มาสองงวดแล้วเดะเพิ่นขุดน้ำบาดาลสองเที่ยหนึ่งบัดเพิ่นไปตักบาตรเพิ่นไปตักบาตรมื้อก่อนนี่เอาไปให้ยายหอมทำให้เอาไปให้ยายหอมทำให้
อืม ครับ ขันน้ำมนต์ บ่อบาดาล
เออบ่อบาดาลนี่
ขันน้ำมนต์บ่อบาดาลเห็นไหม
เพิ่นบ่บอกไผเดะ
<coughs> ขันน้ำมนต์บ่อบาดาล
ไปให้ยายหอมทำให้
บ่บาดาล
อืม
น้องปิ๊นดื้อแล้วนะเดี๋ยวยายไม่รักนะ
บ่บาดาล
โอเค 439เต
อ๋อขีดกันไว้นะ
จ้ะ 439 ตัวเดียว
เอาโอเค
439
แต่เลขฝัน
อืมแค่นั้นละ
เลขฝันนี่ซื้อแล้วเด้นี่
อืม
ซื้อไปแล้วเลขฝันน่ะ
ซื้อไว้แล้วหนักคือกันตัวนี้
อันน้ำมนต์เพิ่นนี่ได้สิซื้อบ่
ซื้อแล้วคือกัน
ซื้อแล้วคือกัน
ซื้อไว้แล้ว
เอา บ่ 89กับ39ละ
เอา เอาโซ่
ลอตเตอรี่นี่บ่แม่นน้อยเลยเด้ซื้อ
เอามีซ้ำนี่เนาะ
ตอนนี้นั่นบ่ครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะ
สองตัวให้เพิ่นตัดเองเนาะ
ตัดเองเลยจ้า
อ่า
สองตัวตัดเอาเขียนให้ได้สามตัว
เสื้อก็ซื้อเด้อค่ะบ่เสื้อก็ผ่านไปเด้อจ้าเป็นแค่แนวทางนะคะ
อ้าว <laughs> อ๋อ
เป็นแค่แนวทางแล้วจ้า
มีซ้ำนี่ตัวเลขพี่น้อง
อืม
ไปตัดเอาเนาะ28 29 89ส่วนเลขบ่อน้ำมนต์บ่อไอ้น้ำขันน้ำมนต์บ่อบาดาล439ตัดออกมาก็สิ43 49 39เนาะ
แค่นั้นล่ะ
มีซ้ำนั่นแต่ว่าแม่ที่นี่จัดหนักตัวไหนครับสองตัวถ้าเป็นสองตัวนี่จัดหนักตัวไหนเงิน
8998
8998
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
8998 บนล่าง
8998 บนล่างอ้าวน้องสปิน
อืม
แต่ลอตเตอรี่นี่งวดนี้ก็หนักกันเลยนะกระเป๋า
อืม
ครับได้มาแล้วแม่นบ่ครับ
ซื้อไปหลายแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ครับ
งวดว่าหันถือกันไหนครับถือหลายๆ
คือไอ้
หก
309 3ตัวท้าย
โอ้สามตัวท้ายได้สองใบ
จ้ะ ได้สองใบ
63เด้ที่ให้
63ได้100 32ได้100
ครับ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
ถือทั้งบนทั้งล่างทั้ง
ถึง
บนทั้งล่างทั้ง
ลอตเตอรี่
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 อัน
อ่ะ
งวดนี้เดี๋ยวถามเราก่อน งวดนี้บ่มัก29นำเพิ่นบ่ มันดังดังเด้
บ่ มันบ่มีหม้องซื้อดอก
อืม
เต้
อั้นเบิดแล้ว
มันมาแล้ว
อันเบิดแล้ว
ลอตเตอรี่ใบละ500เอาอยู่ติ
<laughs> ลอตเตอรี่ใบละ 500
สองห้อง
อืม
เขาจกออกมา
อืม
โอ้ใคร
เอาบ่ครับใบละ500
สองเก้าอะนะ
โอ้
29คันลดได้ก็450เพิ่นว่า
โอ้ดังคักโพดเนาะ
บ่เอา
เอาบ่เอาก็บ่เอาแล้วเนาะ
ครับครับเดี๋ยวยายซื้อให้
เอาเลขกัน
เอาเลขเจ้าของนี่ล่ะ
เลขความฝันนี่ละ
อืม
ความฝันนี่
ครับ
แต่ลอตเตอรี่นี่เพียบในกระเป๋าบ่เชื่อสิเอาให้เบิ่ง
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณ
เอาโอเคครับขอบคุณแม่ที่ครับผม
แม่ทิมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ